เลือกทิชชู่หรือสายฉีดตูดครับ
ฉีดครับ
ทิชชู่ครับมันเช็ดแล้วมันสะอาดมันแห้งสบายตัว
มันไม่ได้การช้าล้างครับน้ำอะครับช้าล้างได้ดีกว่าครับ
ใช่น้ำมันล้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องเช็ดไงทิชชู่เนี่ยมันมันเข้าทุกซอกซอยเราใช้มือเช็ดมือเราสามารถกดขยับได้แต่น้ำเนี่ยเราเรา control มันจะไป control แรงดันได้ยังไง
ทิชชู่ไม่เข้าทุกซอกซอยครับแต่น้ำอ่ะมันเข้าทุกซอกซอยทุกรูรูขุนตูดรูอะไรทุกอย่าง
คือคือจะบอกว่าฉีดเนี่ยฉีดยัดรูตูดเนี่ย
ใช่ไง
แล้วแล้วมันกระเด็นไหมแล้วมึงมีขี้ติดเนี่ยมันพอมันติดติ่งติ่งเนี่ยฉีดปุ๊บมันกระเด็นติดหลังติด ฝาทั้งหมดทำไง
ก็อย่างน้อยกระเด็นไปที่อื่นไม่ได้กระเด็นโดนหนังไข่มันก็ยังสะอาดกว่าทิชชู่
อ่ะแล้วคนมาเข้าต่อเห็นขี้ติดกระเด็นเต็มเลยเงี้ยที่มึงฉีดฉีดกันในขี้กระเด็นติดเต็มเงี้ย
มึงฉีดไม่เป็นไงมึงมึงองศาข้อมือมึงต้องได้ดิข้อมือมึงนับดีๆดิมึงองศาฟาดเข้าไปน้ำมันก็ตกลงมา
อ่ะแต่แรงดันเนี่ยมันฉีดเนี่ยตูดอยู่เนี่ยฉีดปุ๊บขี้กระเด็นปุ๊บติดกำแพงเงี้ย
อ่ะ มึงไม่เป็นไงแต่ถึงมันกระเด็นใช่ไหมมึงมีแม่บ้านไว้ทำไม
อ้าวก็มันคือมันมาฉี่กันหลายๆคนขี้มันกระเด็นสะสมสะสมหลายๆคนห้องน้ำก็สกปรกแม่บ้านก็ทำงานหนักไง
อ้าวก็จ้างมันมาแล้วก็ให้มันทำดิ
แต่ก็คิดอย่างเงี้ยเขาก็คนเหมือนกันเขาเจอขี้เราเขาก็ไม่อยากทำให้มันสกปรกมากเราดูแลเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดมันสะอาดมันแห้งด้วย
มึงจะจ้างแม่บ้านมายืนดูดพอร์ตในห้องน้ำเล่นหรือไง
มันไม่ได้เขาไม่ได้ดูดพอเขาก็ทำความสะอาดแหละแต่บางทีขี้มันกระจายเยอะเกินมันก็น่าเกลียด
เอาไอ้เหี้ยก็มึงฉีดไม่เป็นมึงไปฉีดยังไงอย่างนั้น
ก็ถึงบอกให้ใช้กระดาษทิชชู่ไงทุกคนมันเช็ดเป็นมันก็เช็ดเช็ดเนี่ยเช็ดได้
ฉีดฉีดแล้วจบ
เช็ดห้องน้ำก็แห้งด้วยพอห้องน้ำแห้งคนอื่นเข้ามาก็สะอาด
ฉีดแล้วไม่ต้องใช้เลยทิชชู่ทิชชู่
ไปฉีดฉีดกระเด็นเนี่ยบางทีน้ำแม่งเลอะขอบโถนึกว่าเยี่ยวอีกไม่รู้อันไหนเยี่ยวไหนน้ำจากที่ฉีดมันก็ห้องน้ำสกปรก
ก็มึงไม่เป็นไงแม่บ้านเขาก็มีเดี๋ยวเขาก็มาเช็ด
แล้วพอห้องน้ำสกปรกเนี่ยหลดหยดไปลงพื้นเหยียบกันอีกกลายเป็นรอยตีนดำๆเนี่ยก็ไม่รู้
พยงพยาธิอีกแล้วระหว่างวันแม่ง ล่อไอ้กางเกงในเข้าวินอีกเหี้ยเลอะขี้อีก
อ่ะ อ่ะ ก็โอ้โหก็เช็ดให้มันสะอาดสิกระดาษทิชชู่เขามีให้หยิบเขาหยิบได้เยอะนะ
โลกร้อนไหมใช้กระดาษมึงใช้แล้วเวลาไอ้กระดาษห้างนะแม่งก็โคตรบางแล้วมึงดูมันดึงดิวู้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 
มันไม่ใช่ อ่ะ มันก็ต้องใช้อย่างนั้น
โลกมันร้อน
มันก็ต้องสะอาดก็ต้องดึงอย่างนั้นแหละแล้วไม่ให้มันตูดเลอะอ่ะแล้วแล้วฉีดตูดไปเนี่ยรูตูดชื้นๆเนี่ยใส่กางเกงไปเนี่ย
เออ
เดินไปมันไม่ชื้นหรอ
เอาไอ้
ไอเชื้อราขึ้นรูตูดทำไง
มึงก็เอานิ้วรีดรูตูดกับขนตูดรีดน้ำออกสิ
อืม มึงทำแบบนั้นเหรอ
เออ
มันก็สกปรกเนี่ยแล้วขี้มันติดนิ้วมาหรือเปล่า
มึงกลัวมึงกลัวสกปรกใช่ไหม
เออ
มึงฉีดเสร็จใช่ไหมมึงก็เอาไอ้ที่ฉีดเนี่ยไอ้หัวฉีดอะปาดรูตูดอีกทีนึง
โอ้โห แล้วคนอื่นเขาเข้ามาต่อจะทำยังไงมึงเอาเรื่องที่ฉีดไปขูดรูตูดอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของมันเราสะอาดไว้ก่อน
โอ้แล้วมันใครจะกล้าใช้ต่อมึง
อ่ามึงก็ดูดีๆถ้ามันมีขี้ติดไอ้ไอ้รูไอ้รูที่ฉีดมึงก็เปลี่ยนห้องน้ำไง
เปลี่ยนห้องน้ำก็เปลี่ยนไปมันก็เต็มทุกห้องน้ำอ่ะก็เลอะขี้ทุกอันนะ
อ่ามึงก็ไม่ต้องใช้มึงก็พกทิชชู่ส่วนตัวไปดิ
เออก็พกทิชชู่ก็บอกให้ผมทิชชู่ไง
แล้วมึงโง่ไงมันไม่สะอาดสกปรก
ก็มึงฉีดอะมันมันเป็นบล็อกอะไรมันอะไรคนอะไรมันเอาที่ฉีดไปขูดรูตูดบ้าเปล่า